สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางจ้าสวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าด้วยเนาะจ้าสวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทางหน้าช่องด้วยกันจ้าทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางแล้วก็ มาเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยจ้าขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจเนาะจ้า มาพบกับแนวทาง หวยลาวพัฒนาวันจันทร์วันที่สิบห้าเดือนหนึ่งจ้ะสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาพบกับแนวทางของแอดจอยจ้า เอาก่อนสิไปรับชมลาวพัฒนาวันจันทร์มื้อนี้เนาะจ้ะเดี๋ยวมาเบิ่งผลสรุป ย้อนหลังกันก่อนจ้ะวันที่ สิบ สองเนาะจ้ะ วันศุกร์ที่ผ่านมาให้เข้าตัวใดแบบใดสิได้เข้าใจกันจ้า แอดจอยให้เด่นสองตัวจ้ะสำหรับสูตรเด่น เด่นวิ่งรูดอยู่ที่ สองและหก สำหรับพ้นจ้าหกตัวออก แปดสอง หนึ่งเจ็ด สองสี่ สำหรับล่างหกตัวคือแปดสอง แปดสองจับคู่ถึงสองเจ็ดเขามาแปดสองแล้วจะโอ้โหน่าเสียดายจ้าเข้าเด่นสองวิ่งรูดสองจ้าสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ฝั่งลาวเฮาเนาะจ้าหรือว่าฝั่งไทยเฮาบางพื้นที่มีเส้นเดียวกันเนาะจ้าล่างหกตัวเนาะอ่าแต่ว่าจับกูบ่เข้าเนาะจ้าใส่วิ่งสลูดถ้าเกิดว่านํไปวิ่งไปลูดกะ พอมีโชคอยู่บ้างเนาะจ้าสำหรับ แปดสอง ชุดหกตัวล่างจ้าสำหรับล่างทั่วไปจ้าคือสุดสี่ตัวหนึ่งเจ็ด จับคู่พลาดไปจากของเฮาโอ้โหของเฮาไอ้ของเฮามีหกหนึ่งเนาะจ้าเขามีหกหนึ่งเขามาเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดเนาะโอ้ยแต้มเดียวนะเสียดายเนาะจ้าอ่าสำหรับล่างคือพลาดไปจ้าสำหรับบนเจ็ดสองสี่ จับคู่เข้ากันไปตรงๆสองสี่อันนี้มาบนเนาะจ้าโอ้โหตัวเน้นเต็มเต็มอยู่ในชุดเด่นจ้าตรงตรงเน้นเน้นเด่นสองวิ่งรูดสอง ของเฮามาจ้า สำหรับสูตรสามตัวบอโดนเนาะจ้า อ่ะสำหรับลาวพัฒนาก็ยินดีกับพี่น้อง เอฟ ซี ติดตามจ้าถือว่า ปังๆกันไปเนาะจ้ามากันได้แบบตรงๆบอต้องกลับเนาะจ้าสำหรับ ลาวพัฒนาของเฮานี่มาตรงๆสองงวดติดแล้วเนาะจ้ามื้อนี้ก็ วันที่สิบนี่ แปดสามตรงๆวันที่สิบสอง สองสี่ตรงๆโอ้ตั้งแต่เปลี่ยนสมุดใหม่นี่คือมาแบบ ตรงๆกันเลยทีเดียวเนาะจ้ะอ่ะตามต่อรุ่นต่อจ้ากับลาวพัฒนาวันจันทร์มื้อนี้แนวทางของเฮาสิ มาให้ตามสูตรหรือบ่ปิดไปเสาร์อาทิตย์เนาะจ้ะมื้อนี้กะวันจันทร์รอรุ่นอีกที่หนึ่งจ้ารับชมไว้เป็นแนวทางจ้าถ้ามักถ้าชอบปล่อยตามบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้นอกจากตัวเลขทุกตัวก็มีเข้าไม่รู้จ้าผิดพลาดประการใดกะ ขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี ไว้ด้วยละค่ะเนาะจ้าขอย้ำว่าเป็นเพียงแค่แนวทางเด้อค่ะ สำหรับลาวพัฒนามื้อนี้สุเด่นให้เด่นอยู่ที่ หนึ่งกับสอง วิ่งลูดจ้ะ สำหรับสุดเด่นหนึ่งสองไซวิ่งไซรูดมักตัวใดชอบตัวใดล่อง เปรียบเทียบอีกที่หนึ่งได้นอกจากเด่นวิ่งรูดอยู่สองตัว จับคู่จ้าเด่นหนึ่งมี หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก สำหรับเด่นสองวิ่งรูดสองจับคู่สองสาม สองสี่ สองห้า สองหก สำหรับสองสี่ถ้ามักถ้าชอบตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้นอกจากเพราะสองสี่ตัวเดิมของวันที่สิบสองเนาะจ้ะถ้ามักถ้าชอบตัวเดิมอันนี้คือแอจอยจับให้ตามสูตรเนาะจ้ะสองเจ็ดจ้ะ สำหรับ กันจ้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด สามตัว สี่สองเจ็ด ห้าหนึ่งสอง ศูนย์หนึ่งสี่ เก้าห้าแปด อันนี้คือชุดสามตัวจ้าเดี๋ยวมาเบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันก่อนนะจ๊ะเผื่อมีตัวหมักตัวชอบคือกันจ้า สามตัวขอเน้นอยู่ที่เก้าห้าแปด ห้าหนึ่งสอง กันขอเน้นอยู่ที่ ห้าแปด สองเจ็ด สองหก หนึ่งสาม หนึ่งสี่ สำหรับลาวพัฒนาของเฮามื้อนี้ตามนี้เลยจ้ามักตัวใดชอบตัวใดลองเปรียบเทียบอีกที่หนึ่งได้นอกจากถ้ามักถ้าชอบปล่อยตามบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้จ้าค่ะอย่าลืมไปกลับด้วยนอกจากแนวทางถูกๆแนวทางบางเถื่อบางครั้งก็อาจสิบ่ได้มาให้แบบตรงๆเนาะจ้าอ่ะแต่ว่างวดที่ผ่านมาถือว่ามาตรงๆเนาะจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยเนาะจ้าฝากพี่น้อง เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยเนาะจ้าขอคนละไลค์ขอคนละแชร์ขอคนละหนึ่งติดตามจะบ่ค่อยยังมากมายเนาะจ้าตาเกิดว่า พี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามาติดตามรับชมแอดจอยใหม่ๆก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้เนาะจ้าค่ะฝากพี่น้อง เอฟ ซี รับชมโฆษณาให้แอดจอยด้วยเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนจ้าขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าสวัสดีจ้า